สวัสดีค่ะประสันค่
จ้
สวัส
ะ
าสวัสดีจ้า
ดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของประสันเนาะค่ะโดนๆเพิ่นจังฝันเทื่อหนึ่งค่ะ มางวดนี้มาถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะ มาถามข่าวถามข่าวเพิ่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่นเพิ่นสิเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ กับความฝันของประสันค่ะฝันว่าจังไรป่ะ
ฝันก่อนสิแจ้งบ่ได้ฝันโดนน่ะเดะจักสิว่าจักเดือน นอนดีบ่ว่าหรือจั่งใดคันว่านอนดีก็บ่แม่นมันน่ะบ่อยากฝันนี่ล่ะเฮิงๆจั่งฝันเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
ฝันมื้อนั้นฝันขอนสิแจ้งฝันเห็นเครื่องบิน เครื่องบินสองลำคันว่าเครื่องบินก็คือมาดำแท้ว่ะสองลำมีแต่ลำบักใหญ่ก็เซินเซินนำไห้นะปลาหมกปลามันนี่ล่ะเซิน เวินไปเวินมาอยู่ว่าสิเบิ่งเลขมันก็บ่เห็นดอกเลขมันนั่นเขาว่าเบิ่งเลขกันคันคันเครื่องบินมันต้องมีเลขแม่นบ่
ค่ะ
อือพยายามว่าสิเบิ่งก็บ่เห็นเครื่องบินจังไดที่มาดำแท้ว่าซั่นอือบ้านนี้เป็นตาย้านก็เป็นตาย้านเครื่องบินก็ได้ก็บ่กล้าแนมเบิ่งเพิ่นโดนแล้วเพิ่นก็เพ้อเบ้อเพ้อเบ้อมาเพิ่นก็บ่มาฮอดเฮาดอกเพิ่นก็เซินกลับไปคือเก่า
เดี๋ยวนี้ออก
เลี้ยวไปแล้วเซินนำไห้เฮานี่ล่ะแต่ว่าหันเซินน่ะบ่มาฮอดเรือนฮอดบ้านดอกเป็นตาย้าน ก็ย้านก็เนี่ยมึงเพิ่นก็เที่ยวลบย้านเพิ่นเห็นย้านเพิ่นมาหาเพิ่นก็บ่มาหาเฮาดอกเพิ่นก็เชิญอยู่กับเพิ่นมันฝันแบบมันเป็นหยังหนอว่ามันเป็นเด็กเป็นเบอร์อยู่บ่วะ
ค่ะ ดำปื้อปื้อ
ดำแล้วสองลำบักใหญ่ดำ
ดำบ่สุขัน
ดำทั้งสองลำเวินเวินอยู่เพิ่นเซินแต่ว่ากับว่าสิเบิ่งเลขเพิ่นก็บ่เห็นตื่นเช้ามาเด้อมาแก้ความฝันกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องมาว่ามันสิเป็นเลขตัวใดน้องว่าแปลเลขในหน้าว่าซั่นพี่น้องก็ว่าโอ้บ่รู้จักแปลเด้อว่าซั่นเออบ่แม่นเซียนเลขว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
เออถือรางวัลที่หนึ่งบ่วะเออ
ค่ะ
เว้าไปตัวน้อมันฝันเงืองจังฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เออคนก็คนอันมักเลขแน่อยู่ได้
ค่ะ
ค่ะ
มันนั่นหาซื้อยากเนาะคุมื้อนี้เนาะไปซื้อแต่ลอตเตอรี่เนาะสิเขาอำเภอกับ
ค่ะ
เออผู้ค้าก็ขี่รถบ่เป็นเนี่ย <laughs> คันแปลเลขสิแปลตัวใดจังบ่ว่า
ค่ะ
เอาตัวใดน้อวะหมู่บอกว่าเจ้าแปลเบิ่งเจ้าเคยแปลนั่นน่ะห่วยคันฝันเห็นเครื่องบินนี่เด้เครื่องบินนี่คันแปลนั่นมันเป็นเครื่องบินนี่มันเป็นสี่ได้ว่ะเออ
ค่ะ
มันต้องมาเป่าละเด็กนี่ว่ะคันเด็กเครื่องบินนี่เป็นสี่ว่ะหมู่ว่าสี่หยังว่าซั่นสี่สี่แล้วว่าซั่น
ค่ะ สี่สี่
สี่สี่
ค่ะ
เป็นเป่า คือคือคือตามคือตามความฝัน
ค่ะ
คือข่อยเคยฝันนั่นนะเออให้ข่อยแปลนั่นเครื่องบินข่อยเป็นสี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืมข่อยตีว่าสี่สี่บัดมันสองลำ
ค่ะ
มันเป็นต้องมันต้องเป็นสองสี่หรือหรือสี่สี่สองบ่
สี่สี่สอง ค้อนสองลำจังสิบ่ประจำ
แม่น มันสองลำ
หรือสี่สี่สองเนาะคุณแม่เนาะ
ถ้าสามตัวนี่คือตีสี่สี่สอง
ค่ะ
เซินคล้ายๆว่าหาหม้องลง แต่ว่าหาหม้องลงบ่ทันได้
บ่ลง แม่น เซินหา
ก็เซิ นบินอยู่จั่งซั้น
อือบินอยู่นั่นล่ะ มันก็มุ่งหน้ามาก็หลบเพิ่นแหล้ว ย้านเพิ่นมาหา พวกดำดำเนาะเป็นตาย้านก็รู้แต่ว่าเครื่องบินนั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นตาย้าน เพราะว่าบ่เคยฝันจั่งซี้จักเทื่อ
ค่ะ
สิสิฮ้อตีคู่กันมาแม่นบ่
แม่น เรียงกันไป ถ้าเรียงกันนี่มันต้องเป็นเลขคู่นะ
อื
ค่ะต้อง
ม
ต้องเป็นเป๋าคือว่าเนาะ
อืม
สี่สี่สองสี่
ค่ะ
หรือว่าสี่สี่สองนี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเลขคิดมักมีบ่เลขคิดมักในใจ
เลขคิดมักนี่มักสองแปดแหล้วบัด
มักสองแปดอ๋อ
สองแปด
ค่ะ
เลขคิดมัก มักสองแปด
ค่ะ
สองแปดนี่คิดมักเนาะคุณป้าเนาะ
แม่น คิดมัก
ฝันเกี่ยวแก่กับเพิ่นบ่หรือคิดมักเองเลย
คิดมักเอง
ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าตั้งตั้งตั้งหน้ากลับไปตั้งหน้ากลับมาอยู่จังซั่น
แม่น หั้นบ่ลง คือสิลงก็บ่ลง หั้นเซินอยู่หั้นล่ะ เวินไปเวินมา ก็เบิ่งอยู่ อือ
คิดว่าสิลงก็บ่ลง
บ่ บ่ลง คันแม่นเป็นเลขก็แล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิหมุนเอาแหล้ว
เพราะว่าก็คือก็บ่ได้ขึ้นสูงแม่นบ่
บ่ บ่สูง แต่ว่าก็เวินเวินนี่
ก็
สูง สูงกว่าเสาไฟแรงสูงนี่หน่อยเดียว
โอ
เห็นแบบคัก้
ค่ะ
เห็นแบบคักแต่ว่าหั้นดำ แต่ว่าหั้นบ่มีเลข
ดำทั้งคู่
ดำทั้งคู่
ดำคึกวึกเลย
แม่น
โอ้ค่ะ
อันนี้ก็แปลได้ส่ำนี้ก็บ่รู้ว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นเก่งเนาะ
ค่ะก็
ค่ะ
ก็ ก็ให้เพิ่นแปลเอา ให้เพิ่นหมุนเอาจั่งซี้
ค่ะ
ค่ะคัน
นะ
ให้เพิ่น
แปลได้ตัวใดก็บอกนำเนาะ
ก็ถึงว่าเพิ่นผู้แม่น
ค่ะให้เพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ
เออ ให้เพิ่นคอมเมนต์ให้เพิ่นแปลนั่นนะ
ค่ะ
ความฝันคือฝันแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบ่เคยฝันนั่นนะ
คุณป้าสำนี่อายุจักปีน้อค่ะ
ห้าสิบ จักเดือนเนาะ ห้าสิบสามปี มก เกิดมกราเนาะ มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภาเนาะ
ค่ะ
พฤษภาเดี๋ยวนี้มิถุนา
ค่ะ
ห้าหก
ค่ะ
ห้าสิบสามปีหกเดือน
ห้าสิบสามปีเนาะ
ห้าสิบสามปี
หกเดือน สามห้าห้าสามที่บาทสามหกหกสาม
ค่ะ
อันเดียวตามอายุหมุนเอา
แต่ว่าเลขขึ้นมากกับสองแปดเนาะ
แม่นมักมักมักนี่มักสองแปดเพราะว่า เพราะว่าอั่นงวดบางหันก็ซื้อ ก็สินำอีกนะนะ
ค่ะ ก็สิฝันคักเนาะก็จังว่านํอีก
แม่น
ค่ะ
ตัวนี้มันบอกยังไงว่ามันมันเป็นความฝันสุดก่อนนี่นะก็ก็บ่เอาดอกมันได้ผ่านแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันถือว่าหวยมันออกแล้วแต่ว่าก็สินำนั่นน่ะ
ค่ะ
คือแต่เก่าคันบ่นำมันมันมักมันมักเล่นน้ำก้น
อ๋อ โอ
ค่ะ
้
อืม
ค่ะ ๆ มักตามมานำคน
มันมักร้อนหลังเฮา
อื
ค่ะ
อืมคือคือเลขความฝันข่อยนั่น
ม
ค่ะ
ค่ะ คือ เลขความฝันชุดก่อนนี่คือตัวนี้บ่คุณแม่
แม่น
สองแปด
นี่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 เลขความฝันตัวก่อนแต่ว่าก็ซื้ออันงวดบางหันนั่นมันบ่ออก
สองแปด ก็เลย ก็เลยมักว่าสิตามงวดนี้
แต่ว่าคือคือกูถือแม่นคืองวดนี้สิตามอีกก็ว่าสิตามนั่นบ่มันเคยปาสิมันมันมักร้อนหลังความฝันน่ะ
อืม
ค่ะ
มันมัก
ฝัน ฝันว่าเขามาบอกเป็นโตเลยบ่คุณแม่
แม่นตัวตัวนี้คือบอกเป็นตัวเลย
โอ้ตัว
ค่ะ
สองแปด นี่เนาะ มาบอกเป็นโต
ค่ะ
แม่น
เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมาคุณแม่
ผู้ชาย
เพิ่นมา เพิ่นมาเว้าจั่งใด
ห่วยให้ลูกไปไถไร่ไถนานี่ล่ะลูกมันก็ไปไถไร่ไถนานี่ล่ะมันก็ไปอันหมางโพดหมางหยังเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นก็ว่าหมางเฮือนเพซ่านเพิ่น
อื
ก็เลยว่าโอ้ยคันว่าลูกหลานหมางก็มาบอกตัวดีนี่ติล่ะสิเฮ็ดให้ใหม่จังได๋หลัง
ม
ค่ะ
งาม
ค่ะ
ค่ะ
สิเฮ็ดให้งามๆเพิ่นก็บ่ได้เว้าหลายเด้เพิ่นเว้าให้เฮาแล้วเพิ่นก็หันหลังไปเพิ่นก็ว่าอยากได้ก็ซื้อเอาติเพิ่นว่าสองแปดเพิ่นว่า
ค่ะ ก็บอกเลขเลย
โอ
ค่ะ
้
แต่งวดบ่หันก็บ่เข้าบาดนี้ก็จะว่าสินำแต่ถ้าเพิ่นมาเข้างวดนี้
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เว้าง่ายง่ายคือ สองแปด นี่ เน้นไว้งวดนี้เลยเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจน แล้วก็ถือว่าเป็นความฝันที่ชัดเจนเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
ที่ที่เพิ่นบอกเป็นตูนั่นน่ะ
ผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายออกมาจากโพน คนเฒ่ามีอายุแหน่ล่ะบ่คุณแม่
เฒ่าแล้วเฒ่าก็แม่นอายุก็สิรุ่นหกสิบกว่าพู้นแหล้ว
อืม เพิ่นใส่เสื้อผ้าหน้าแพรแนวใด
ค่ะ
บ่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 ใส่
บ่ใส่เสื้อ
บ่ใส่เสื้อใส่แต่ผ้า
ใส่แต่ผ้า
ผ้าผ้าผ้าสมัยเก่าเฮานะ
โอ
ค่ะ
ผู้เฒ่าเพิ่นนุ่งอันอิหยังเพิ่นเอิ้นถุง
้
ส่งห้องหูด
กางเกง บ่กางเกงบิดใส่เพิ่นนุ่งแล้วเพิ่นเหน็บไว้คือเฮาใส่ผ้าถุงนี่นะ
กะเตี่ยว
บ่แม่น
ส่งค่ากล้วย
แนวใด
มันเออมันเป็นขาบักใหญ่ๆ
เนาะ
กางเกงขากล้วยขาม้า
แล้วก็มานุ่งเวียงเข้ามาก็เหน็บไว้คือผ้าถุงเฮาน้ะ
โอ ค่
ค่ะ
สมัยแต่กี้น่ะ
ะๆแต่ว่าเสื้อบ่ใส่
บ่บ่มีผ้าบ่ใส่แต่ผ้าบ่บ่ได้ใส่เสื้อ
แต่ว่า พูดถึงว่าก่อนที่คุณแม่สิมาฝันนี่ ลูกชายไปม้างโพนบ่
แม่นไปไป
เพิ่นว่าไปพังเฮือนเพิ่น
เพิ่นว่าไปพังเรือนเพิ่น
อืม
ก็ดินก็ดอนนี่ดินดอนเจ้าของนี่ล่ะมันหันจั่งใดล่ะมันรกมันเหี้ยก็สิตุ้มเข้านั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จูดสิปลูกหมูกปลูกมันนี่ล่ะเพิ่น
ค่ะ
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 ก็ว่าไปหม้างเรือนไปซานเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เลยว่า
คือ
แต่เก่าประสำฝันแนวนี้บ่ซื้อแล้วบ่ออกออกทีหลังแม่นบ่
แม่น
มักมาออกทีหลัง
มันมันเคยร้อนน่ะนะ
โอ
ค่ะ
ก็เลยสิ้นำไว้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยสิตามไว้
แม่น
แต่ว่าความฝันตัวฝันเห็น
ตามไว้งวดนี้
ค่ะ
เครื่องบินนี่ฝันในงวดนี้
แม่นเครื่องบินนี่งวดนี้
แต่ แต่ฝันมาบอกเป็นโตนี่ งวดก่อน
แม่น
คุณแม่ก็ซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่ออก ก็เลยคิดว่าจะตามงวดนี้
แม่น แม่นจะตามงวดนี้
เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่
เพิ่นเพิ่นเคยเพิ่นเคยร้อนไง
ชัดเนาะ
เคยร้อนเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็ทุก ทุก ทุกอาจารย์เนาะ จะเป็นจั่งซี้จะมักหลอนหลังทุก
ค่ะ
แม่น
คน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่สำหรือว่าป้าสำเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่
จ้าจ้า
ค่
จ้
ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
า จ้า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของป้าสำเนาะค่ะเนาะ สี่สี่สองสี่ สี่สี่สอง ค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นเครื่องบินสองลำลอยอยู่เทิงฟ้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็เลยตีตัวเลขออกมาเป็น สี่สี่สองสี่แล้วก็สี่สี่สองเนาะค่ะเนาะหรือท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีได้นอกเหนือจาก คุณป้าสำหรือคุณแม่สำเป็นตัวอื่นก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันมาใต้คลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเลขสองแปดนี่เป็นตัวเลขที่ คุณแม่สำหรือคุณป้าสำเพิ่นมักเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นฝันในงวดผ่านมาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นซื้อแล้วมันบ่ออกว่าซั่นในงวดผ่านมานั้นคุณแม่เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายค่ะบ่ใส่เสื้อค่ะท่านผู้ชม ย่างมาบอกเลขย่างออกจากโพนค่ะแต่ว่าก่อนที่สิฝันนั้นลูกชายเพิ่นได้ไปขับรถไถนาม้างโพนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมีผู้ชายผู้เฒ่าย่างออกมา บอกเลขค่ะว่าผู้ใดมาพังเรือนพังศาลว่าซั่น บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกเลขสองโตวค่ะสองแปดค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกัน คุณป้าสำเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสินำเนาะท่านผู้ชมเนาะตามอีกค่ะเลขสองแปดนี่เพิ่นว่ามักสิร้อนหลังค่ะมักสิมาออกงวดถัดมาเพิ่นว่าจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันค่ะ อายุเพิ่นนี่ห้าสิบสามปีหกเดือนค่ะอายุของคุณป้าสำเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามช่องจ่าป้อจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ